เราต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาพบกับผมแซลมอนกับอาร์8พัทอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ แซลมาแจกเครดิตฟรี50เครดิตครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับผมเพียงแค่ดูคลิปจนจบนะครับผม เดี๋ยวแซลจะสุ่มทิ้งโค้ดไว้ในคลิปนะครับผมใครที่ได้โค้ดเอาไปแล้วก็เอาไป รับได้เลยนะครับผม50เครดิตฟรีไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับผมแจกกันง่ายๆครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมรอตามใหม่ในคลิปหน้าได้เลยนะครับผม ไปดูข้างในเกมกันดีกว่าครับผมวันนี้มาพบกับเกม Way of the Kirin นะครับผมหรือว่าวิธีแทนกิเลนนะฮะ เปิดมาเกือบแล้วนะ scatter เกือบลงครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า500จะได้กลับไปทั้งหมดเท่าไหร่จากเกมนี้ ฮึบ A มายังฮึบฮึบไปครับผม K มา แล้วยังไงต่อ Q มาสวยๆครับมีต่อไหม J มา K โอ้โหขอ K ให้ผักกาด ไอ้กลัว ไปฮะ เพิ่ม bet ครับผมอย่างนี้ ไป30หมุนแล้วกันครับผม bet 50เผื่อไหลเข้าฟรีอันนี้เผื่อนะ เกมนี้มีซื้อนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ ยังไหลไม่ค่อยสวยเลยแปลกๆนะวันนี้อุ้ย scatter 3ตัวขาดตัวเดียวครับ ขอได้ไหม ไม้นี้ขอได้ไหม scatter โอเค แหมมาให้ลุ้นมาให้อยากแล้วก็จากไปแล้ววายสวยจัดแล้วลายนี้โคตรสวย นี่ล่ะ4,200เน้นๆนะครับอิ่มๆสวยไม่สวยดูเอาครับผมสำหรับใครที่อยากตามนะครับผมเดี๋ยวแซจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปครับ15ไม้ท้าย J มาก่อน ฮึบฮึบไปครับแล้ว Q มาลายนี้วิ scatter อีกแล้ว3ตัว แล้ว A มามี2ช่องเป็น Y งามๆอย่างนี้มาแน่ scatter scatter มาแน่ฮึบสวยงามครับ scatter โผล่ไหม ต้องโผล่แล้วนะหลายช่องจัดเลยดูดิ อ่ะมาฮะ ของฟรีมีให้เห็นครับผมกับค่าย PG ปะดู feature ข้างในดีกว่า กี่หมุน50หมุนคูณ2ครับสวยนะ10หมุนคูณ2นี่ถือว่าสวยนะครับผมปะ เริ่มเลย spin มา1ครับเป็น10 K มาไหลต่อเนื่องไหลปุยหลุยไปครับ10มาต่อ60ไปแล้วยังไงต่อผักกาดมาอีกคูณไว้100มา J มาต่อเนื่อง35แล้วโค้ดมาแล้วครับผม สำหรับใครที่เห็นโค้ดนะครับผมนำโค้ดไปกรอกรับได้เลยนะครับผม50ฟรีๆไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับผมแจกกันง่ายๆฮะ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมรอตามใหม่ในคลิปหน้าได้นะครับผม ไป แจกแล้วก็ run ต่อเลยแล้วกันนะตอนนี้ run เต็มระบบครับคูณ15นะถือว่าสูงอยู่นะครับตอนนี้ แล้วเคมาไปครับ3,600มาพก500ตอนนี้กับ 11,500 ชึบ765กับ 12,000ไปครับ กับ 12,700ครับ กับ 13,000ครับดอกนี้กับ 15,000งามๆครับดอกนี้ หวานเจี๊ยบโมเยลฮะ มาว่าของฟรี ของฟรีกำไร 11,000ไป4ไม้ท้าย ฮึบ ขออีกหน่อยได้ไหม ขออีกหน่อยได้ไหม ยังไง เคมาครับผมไป27ไม้สุดท้าย คูณ29เหลือ2ไม้สุดท้ายเอาดิ ไหลต่อเนื่องไหลปุยหลุยใบแถมแม่ไม่แถม โอเคครับผมสำหรับวันนี้แซมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากตามเดี๋ยวแซมทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ฝากถอนระบบออโต้รับ TrueMoney Wallet เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ